อำเภอทั้ง3อำเภอรวมทั้งเจ้าที่รับผิดชอบเนี่ย มา
ได้กรุณาให้เกียรติ มาร่วมประชุมวันนี้นะครับ ผมก็ต้อง
ป่วยในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันนี้นะครับ
ที่มาด้วยวันนี้นะครับท่านก็เป็นนะครับ ท่านนายแพทย์จักรคำนี่ก็ท่านก็เป็นผู้ที่ได้อาจารย์วรัยพรนะครับที่มาด้วยนะครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์ที่มา คือโครงการ นี้นะเลขาธิการและก็เจ้าหน้าที่ของเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับเป็นคณะกรรมการและผู้ช่วยมีการประชุม นะครับการประชุมเหล่ากาชาดนะครับเชิญที่ทำไมต้องเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพราะว่าไกลๆตามชายแดนนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนของภูมิภาคนำนะครับได้คำแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆที่จะไปเนี่ยก็มีการประชุมกันเป็นระยะระยะมีผู้แทนของกระทรวงผู้แทน นะครับก็ มาที่นี่ก็เพราะว่า ครับ ก็
บริการนะคะสามารถเรียกดูในหน้าของอื่นนะคะกี่คน แล้วแต่ละคนที่ไปรักษาพยาบาลนะคะก็เมื่อกลับมาแล้วนะคะคุณหมอว่ายังไงนะคะแล้วนัดอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะคะก็จะมานะคะซึ่งเรามีโรงเรียนในสังกัดตชดเนี่ย13 แห่งนะคะก็โทรศัพท์หากันนะคะก็จะมีติดขัดบ้างเป็นบางครั้ง
แล้วหูจะหนวกด้วยครับก็อันนี้ก็คือ ก็ขอ คนนี้เป็นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ แล้วก็ ที่ เข้าได้นะครับ จะมี
นำเรียนเพื่อโปรดทราบเป็นลำดับต่อไปครับ
ผมสรายุทธแสงอรุณนะครับเป็นตำบลของปีล็อกกี้นะครับไอตำบลปีล็อกนะครับตอนนี้เด็กวิจิตรวิทยาคารนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลปีล็อกนะครับเด็กชายบุญรอดเนี่ย